สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชม วัสดุอุปกรณ์บางอย่างนะคะ ที่มีอยู่ในครัวเรือน เราสามารถมาปรับเปลี่ยนใช้สำหรับ เพาะ ขยายพันธุ์ชิ้นผ่าหัวบอนสีของเราได้นะคะ ตัวนี้เป็นรังไข่ค่ะ เป็นรังไข่นะคะ เจาะรูด้านล่างค่ะ ใส่ดินเล็กน้อย แล้วก็เขาจะมีฝาให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีฝาปิด เพื่อที่จะครอบเอาไว้มาลงแมลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมากัดมากินไม่ได้นะคะ นี่เป็น ชิ้นผ่าบอนสีค่ะ อายุประมาณหนึ่งเดือน เขาจะทยอยงอกอย่างนี้นะคะ งอกออกมาเรื่อยๆ สังเกตลักษณะใบนะคะ ถ้าผ่าอยู่ในที่มีฝาครอบ หรือว่ามีอะไรครอบไว้ ลักษณะใบจะเงาค่ะ ใบจะมันแล้วก็จะเงาแข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ใบเงาแล้วก็สภาพแข็งแรง เรารักษาดินค่ะ ปรับดินให้ชุ่มนะคะ ให้ชุ่มอยู่เสมอ ข้างล่างรังไข่นี่จะมีการเจาะรูนะคะ เจาะรูอยู่ด้านล่าง หนึ่งรูเพื่อให้น้ำนี่ซึมออกมาได้ หรือซึมผ่านเข้าไปได้ค่ะ นี่ค่ะ ฐานนี้นี่คือเลี้ยงนอกตู้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ เวลานั้นถ้าฝนมาหรืออะไรมาเราก็ปิดฝากลางค่ำกลางคืนเราก็ปิดฝาได้ พอตอนกลางวันเราอยากให้น้องได้รับแสงแดด เราก็เปิดรับแสงได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ เผื่อที่บ้านใครมีลองเอามาปรับเปลี่ยนใช้ประโยชน์กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ